อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
แฟรงค์ แลมพาร์ดผู้จัดการทีมรักษาการของเชลซียืนยันจะอำลาทีมหลังหมดสัญญาในจบฤดูกาลนี้ แลมพาร์ดกลับมารับงานคุมเชลซีชั่วคราว ด้วยสัญญาระยะสั้นจนจบฤดูกาลหลังสโมสรปลดแกรมพอตเตอร์ออกจากตำแหน่ง และจะมีการตั้งกุนซือคนใหม่อย่างเป็นทางการในช่วงซัมเมอร์ เมื่อถูกถามว่ามีความสนใจอยากทำงานกับทีมต่อไปในฤดูกาลหน้าหรือไม่ แลมพาร์ดตอบหลังเกมพ่ายต่อแมนซิตี้ว่าไม่เลยผู้จัดการทีมคนใหม่จะเข้ามาและมาพร้อมสตาฟโค้ชของเขาเอง ผมไม่สามารถทำนายได้มันขึ้นอยู่กับนักเตะขณะที่สโมสรก็ขึ้นอยู่กับทิศทางในการไปข้างหน้าและโค้ชคนใหม่ เพื่อไปให้ถึงจุดที่แมนซิตี้อยู่ก็จำเป็นจะต้องทำงานหลายอย่างนักเตะทุกคนต้องทำงานเพื่อให้ได้เห็นว่าเราสามารถกลับไปอยู่ในจุดที่เราต้องการได้หรือไม่ ไมเคิล โอเว่นอดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษเชื่อว่าฤดูกาลหน้าเชลซีจะกลับมาทำผลงานได้ดีและก้าวไปติดท็อปโฟร์ได้สำเร็จ สิงห์บลูล้มเหลวอย่างหนักในฤดูกาลนี้เมื่อเทียบกับเม็ดเงินกว่า600ล้านปอนด์ที่ทุ่มไปสำหรับการซื้อนักเตะจนเปลี่ยนผู้จัดการทีมทั้งโทมัส ทูเคิล แกรมพอตเตอร์จนปัจจุบันต้องใช้แฟรงค์ แลมพาร์ดคุมทีมชั่วคราวจนจบฤดูกาล แต่ยังพอมีข่าวดีกับการจ่อได้มาริซิโอ โปเชติโน่ไปคุมทีม หลังความพ่ายแพ้ต่อแมนซิตี้โอเว่นพูดถึงทีมดังแห่งกรุงลอนดอนว่า ผมคิดว่าเขาทำได้แน่นอนในการจบท็อปโฟร์ สิ่งสำคัญที่สุดของสโมสรแห่งนี้คือการกำจัดนักเตะออกไป คุณไม่สามารถมีทีมที่มีคุณภาพและมีความสามัคคีได้ขนาดนั้น คุณต้องใช้พลังงานอย่างมหาศาลเพื่อทำให้ผู้เล่น30คนมีความสุข ผมคิดว่าสิ่งสำคัญที่สุดในตอนนี้คือการกำจัดผู้เล่นครึ่งโหล เน้นไปที่กลุ่มที่เล็กลง ผมคิดว่าพวกเขาจะทำได้ดีในฤดูกาลหน้า พูดมันง่าย แต่มีบางอย่างที่เป็นธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นด้วยอายุที่ยังไม่ดีพอหรือใกล้จะหมดสัญญา เชลซียังไม่ได้ยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวดูซานวลาโฮวิชกองหน้ายูเวนตุสมาร่วมทีมในซัมเมอร์นี้ เชลซีต้องการกองหน้ารายใหม่เข้ามาเสริมทัพในช่วงจบฤดูกาลนี้ที่ผลงานของทีมย่ำแย่อย่างหนักและจบครึ่งล่างของตารางอย่างแน่นอนหลังเพิ่งพ่ายต่อแมนซิตี้ 0-1 ในนัดล่าสุด มีรายงานก่อนหน้านี้ว่าเชลซีต้องการได้ตัวดูซานวลาโฮวิชกองหน้าทีมชาติเซอร์เบียของยูเวนตุสและพร้อมยื่นข้อเสนอ 80 ล้านยูโรให้กับม้าลายพิจารณา ล่าสุดฟาบิโซ โรมาโน่นักข่าวชื่อดังรายงานว่าตอนนี้เชลซี ยังไม่ได้ยื่นข้อเสนอหรือพูดคุยใดๆเพื่อขอซื้อตัวดูซานวลาโฮวิช นอกจากเชลซีแล้วบาเยิร์นมิวนิกและแมนยูไนเต็ดก็ยังต้องการได้ตัวอดีตดาวยิงฟิออเรนติน่าเช่นกัน แต่ทั้งหมดยังต้องรอดูท่าทีของยูเว่ในช่วงจบฤดูกาลนี้ เชลซีสโมสรดังแห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังมองหาผู้รักษาประตูคนใหม่อย่างต่อเนื่อง ล่าสุดมีรายงานว่าเตรียมพิจารณา ยื่นข้อเสนอคว้าตัวดาวิดรายา ในด่านชาวสเปนของเบรนท์ฟอร์ดไปเฝ้าเสาหลังจบซีซั่น ดีนโจนกุรูชื่อดังระบุ เชลซีเตรียมจะปล่อย2นายทวารอย่างเอ็ดวาร์เมนดี้และเกปาอาริซาบาลากาออกจากถิ่นแซมฟอร์ดบริดจ์ในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังจากทั้งคู่โชว์ฟอร์มไม่สม่ำเสมอ และจะนำเงินค่าตัวที่ได้ไประดมทุนคว้ามือโกคนใหม่เข้ามาทดแทน ดาวิดรายาน่าจะย้ายออกจากเบรนท์ฟอร์ดค่อนข้างแน่นอนแล้ว และตอนนี้เบรนท์ฟอร์ด กำลังวางแผนมองหาผู้รักษาประตูคนใหม่ ขณะที่เชลซีตำแหน่งผู้รักษาประตูคนใหม่เป็นสิ่งที่โปเชติโน่ต้องการเช่นกัน แต่พวกเขาต้องการแก้ไขสถานการณ์ในสโมสร พวกเขามีโก big name 2คนอย่างเกปาและเมนดี้ แต่เมนดี้ดูเหมือนจะเป็นคนที่มีโอกาสย้ายออกไปมากที่สุด เขามีสถานะการย้ายทีมที่ง่ายกว่าที่ผมได้ยินมา แต่ก็ยังต้องใช้เวลาอีกสักระยะ จากการพูดคุยกับคนภายในสโมสรเชลซี พวกเขาสนใจรายาจริงๆ แต่ผมคิดว่าพวกเขาก็ชอบอังเดรโอนาน่าของอินเตอร์มิลานเช่นกัน